สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกและสำรวจ Isuzu Traveller 10 ที่นั่งรถตู้ยอดนิยมที่หลายคนเลือกใช้ในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวใหญ่การเดินทางแบบกลุ่มหรือการใช้งานเชิงพาณิชย์รถรุ่นนี้ไม่ใช่แค่รถตู้ธรรมดา แต่เป็นรถที่ถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบาย ความทนทานและความคุ้มค่าในการเดินทางระยะไกล เมื่อเรามองจากภายนอกรถคันนี้มีขนาดใหญ่และกว้างแต่มีดีไซน์ที่เรียบง่ายทำให้ไม่เกะกะขณะขับขี่ในเมือง ไฟหน้าชัดเจนช่วยให้ขับปลอดภัยในเวลากลางคืน กระจกมองข้างขนาดใหญ่สามารถปรับไฟฟ้าและพับเก็บได้ หลังคาสูงทำให้ผู้โดยสารทุกคนไม่รู้สึกอึดอัดแม้นั่งเต็ม10ที่นั่งตัวถังรถเน้นความทนทานเหมาะกับการใช้งานหนักและถนนหลากหลายสภาพของประเทศไทย เมื่อเข้าไปในห้องโดยสารสิ่งแรกที่คุณจะสัมผัสได้คือความกว้างและความสะดวกสบาย ที่นั่งถูกจัดเรียงเป็น 2+2+3+3 ทำให้ทุกที่นั่งมีพื้นที่เพียงพอ เบาะนั่งนุ่มและรองรับการเดินทางไกล ระบบแอร์กระจายลมทั่วถึงทุกที่นั่ง มีช่องเก็บของรอบตัวรถที่วางแก้วน้ำและพื้นที่วางขาเพียงพอสำหรับผู้ใหญ่ทุกคน พวงมาลัยสามารถปรับสูงต่ำได้ทำให้ผู้ขับสบายแม้นั่งขับเป็นเวลานาน นอกจากนี้ในรุ่นสูงสุดยังมีระบบ Infotainment ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนและเครื่องเล่นเพลง ทำให้การเดินทางสนุกสนานยิ่งขึ้น และผู้โดยสารสามารถติดตามเส้นทางหรือฟังเพลงได้โดยไม่ต้องพึ่งพาอุปกรณ์เสริม สมรรถนะของ Isuzu Traveller นั้นน่าประทับใจเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตร 4 สูบให้กำลังเพียงพอสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและต่างจังหวัด การขับขี่ราบรื่นแม้บรรทุกเต็ม 10 ที่นั่งรถยังคงสามารถเร่งความเร็วได้อย่างมั่นใจ ระบบเกียร์ธรรมดา 5 สปีดถูกออกแบบให้เปลี่ยนเกียร์ง่ายและทนทาน การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำทำให้การขับขี่ปลอดภัยและสะดวก เรื่องความปลอดภัยรถรุ่นนี้มาพร้อมระบบเบรก ABS และมีถุงลมนิรภัยสำหรับผู้ขับและผู้โดยสารด้านหน้า โครงสร้างตัวรถแข็งแรงรองรับแรงกระแทกได้ดีมีระบบควบคุมเสถียรภาพช่วยให้การขับขี่บนถนนลื่นหรือโค้งคดเคี้ยวง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังมีเข็มขัดนิรภัยครบทุกที่นั่งทำให้ผู้โดยสารทุกคนมั่นใจตลอดการเดินทาง ในส่วนขององค์การใช้งานจริงเราสามารถทดลองพา Isuzu Traveller ขับไปทั้งในเมืองและต่างจังหวัด การขับในเมืองพบว่ารถสามารถเลี้ยวและจอดได้ง่ายแม้มีขนาดใหญ่ ขับทางไกลบนถนนหลวงรู้สึกมั่นคงและนุ่มนวลแม้บรรทุกเต็มรถยังคงสามารถเร่งขึ้นเขาและลงเขาได้อย่างสบาย ขณะเดียวกันผู้โดยสารทุกคนสามารถพูดคุยและเพลิดเพลินกับการเดินทางโดยไม่รู้สึกเมื่อย ด้านความประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์ดีเซลช่วยให้การเดินทางระยะไกลใช้เชื้อเพลิงอย่างคุ้มค่า โดยเฉลี่ยประมาณ 10-12 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพถนนและการบรรทุก การบำรุงรักษาก็ง่ายเนื่องจาก Isuzu เป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและอะไหล่พร้อมใช้งาน การเดินทางแบบกลุ่มเช่นการท่องเที่ยวหรือการเดินทางไปต่างจังหวัดสามารถบรรทุกสัมภาระได้เพียงพอในช่องเก็บของด้านหลัง และยังมีที่วางสัมภาระสำหรับผู้โดยสารบางส่วนทำให้เดินทางไกลได้อย่างสะดวกสบาย รถรุ่นนี้ยังเหมาะสำหรับการเดินทางรับส่งพนักงาน หรือรถรับส่งสนามบินเนื่องจากมีความปลอดภัยและความสะดวกสบายสูง ราคาของ Isuzu Traveller ในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ 1,100,000 ถึง 1,200,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นและตัวแทนจำหน่าย สำหรับการเช่าราคาประมาณ 3,500 ถึง 5,000 บาทต่อวันรวมคนขับและค่าน้ำมันบางส่วนแต่ค่าทางด่วนและค่าจอดรถอาจต้องจ่ายเพิ่มเติม โดยรวมแล้ว Isuzu Traveller 10 ที่นั่งเป็นรถตู้ที่ครบครันในเรื่องความสะดวกสบาย ความทนทานและความปลอดภัยเหมาะสำหรับทุกการเดินทางไม่ว่าจะใกล้หรือไกลเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารทุกคน สรุปได้ว่าหากคุณกำลังมองหารถตู้ 10 ที่นั่งในประเทศไทย Isuzu Traveller เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจและไม่ควรมองข้าม ด้วยสมรรถนะความสะดวกสบายและความทนทานรถคันนี้สามารถตอบโจทย์ทุกการเดินทางแบบกลุ่มได้อย่างครบถ้วน ถ้าคุณต้องการผมสามารถทำเวอร์ชั่นยาวมากกว่า 60 นาทีพร้อมคำบรรยายเชิงทดสอบการขับจริงแบบละเอียด ที่ใส่เสียงพูดผู้บรรยาย การอธิบายทุกที่นั่ง ระบบแอร์ ระบบเครื่องเสียง และมุมมององค์การขับบนถนนต่างๆ ให้ผู้ชมเหมือนอยู่ในรถจริงๆ